สวัสดีครับ พบกับช่องเฮียโมล้มโต๊ะกันอีกเช่นเคย วันนี้วันเสาร์ที่ หนึ่ง มีนาคม เราเตรียมวิเคราะห์บอลทีเด็ดจัดเต็มมาให้กับทุกท่าน สิบ คู่เน้นๆครับ กับทางเปสตันพบเบอร์ลี่ คริสตัลพาเลซพบมินวอล บอสมัตพบวูฟแฮมตัน แมนเชสเตอร์ซิตี้พบพีมัส เรอัลเบติสพบเรอัลมาดริด แอตเลติโกมาดริดพบแอตเลติกบิลเบา อตาลันตาพบเวเนเซีย นาโปลีพบอินเตอร์มิลาน ไลป์ซิกพบไมน์ แฟรงก์เฟิร์ตพบเลเวอร์คูเซน เช่นเคยครับ นอกเหนือจาก สิบ คู่ที่เราเตรียมมาให้ถ้ายังไม่พอใจไม่หนำใจยังกดไม่มันมือทุกท่าน เรามีกลุ่มพูดคุยให้แนวทางเพิ่มเติม วี ไอ พี แบบว่าจับมือกากันเลยครับ มีทีเด็ดมากกว่านี้แน่นอนครับ มีกิจกรรมให้เล่นกันทุกวันของรางวัลคุ้มๆ สนใจก็แอดมาได้ครับ แอด สามสี่ห้า เอ็ม ยู ทางบ้านเขียว หรือจะกดลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ทางด้านล่างก็ได้เช่นเดียวกันครับ เข้ามาวันนี้ก็รับของที่ระลึกไปได้เลยทันทีแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้น กิจกรรมดีๆแบบนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับแล้ววันนี้ครับกิจกรรมทายผลสกอร์ของเราเป็นคู่ของแฟรงก์เฟิร์ตพบเลเวอร์คูเซ่นคู่นี้จบสกอร์ที่เท่าไหร่ทีมไหนยิงก่อนร่วมทายผลกันมาได้ครับไม่ว่าจะทายในกลุ่มหรือในคอมเมนต์คลิปนี้เราแจกให้เช่นเดียวกันผู้ที่ทายถูกสิบท่านแรกรับทันทีครับเสื้อฟุตบอลทีมที่ท่านชื่นชอบจะลีกไหนรายการไหนเราจัดให้ได้หมดครับสนใจก็ร่วมทายผลกันมาได้ก่อนบอลคู่นี้จะเริ่มเตะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราจะคิกออฟเริ่มวิเคราะห์ไปพร้อมกันเลย เริ่มกันที่คู่แรกครับกับรายการ เอฟ เอ ครับเปสตันพบเบอร์ลี่คู่นี้เตะเวลา หนึ่งทุ่มสิบห้านาทีครับ Head to Head คู่นี้นะครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาทางเบอร์ลี่ชนะไปหนึ่งนะครับแล้วก็เสมอกันมาสี่โดยนัดล่าสุดครับเป็นทางเปสตันเปิดบ้านเสมอกับเบอร์ลี่ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับทางเจ้าบ้านเปสตันชนะหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้หนึ่งนัดล่าสุดแพ้ทางโคเวนที่มาหนึ่งประตูต่อสองครับฝั่งทีมเยือนเบอร์ลี่ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะสี่เสมอหนึ่งนัดล่าสุดชนะทางเวนเดย์ไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับเจ้าบ้านเปสตันครับเพิ่งจะบุกแพ้ให้กับโคเวนที่ไปหนึ่งประตูต่อสองในนัดที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามจะไม่มีชื่อของไลอันปอเทียสที่ติดคับท้ายลงเล่นกับสังกัดเก่าไปก่อนแล้วนะครับเช่นเดียวกันกับแจ็ควัตมอร์เบนจามินไวท์แมนดูแอนโฮมและจอห์นแดนสตอรี่เหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงหน้าเดิมที่ยังไม่หายดียกเซตครับคาดการณ์ว่านัดนี้พวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางเอมิลลิสออกสตาร์ทยืนหน้าล่าสกอร์และใช้วิลเลียนคีนรับจ็อบ playmaker คอย support อยู่ด้านหลังครับฝั่งทีมเยือนเบอร์ลี่ครับเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะทางเวสเดย์ไปสี่ประตูต่อศูนย์ในนัดที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับนอกจากทางจอร์แดนเบเยอร์อารอนแรมซี่และบาเชียฮัมฟรีสามแข้งเดี้ยงค้างสต็อกที่อยู่ระหว่างพักรักษาตัวครับคาดการณ์ว่านัดนี้พวกเขาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีทางมานูเอลบองซองแอสลีบาน กับเจเรมี่ซานเมียโตผนึกกำลังกันล่าตะข่ายในแดนหน้าครับนัดนี้ครับผมคิดว่ายังไงทางทีมเยือนเบอร์ลี่ก็ยังดูดีกว่าพอสมควรนะครับแล้วก็ไม่น่าพลาดเก็บชัยชนะเข้าสู่รอบต่อไปแบบไม่ยากเย็นนักเพราะการเผชิญหน้ากันเองของสองทีมจากแชมเปี้ยนชิพบวกกับฟอร์มช่วงหลังก็ขึ้นหม้อคว้าชัยสี่จากห้าหนท้ายในทุกรายการแบบไม่แพ้ใครแย่สุดแค่เสมอมาหนึ่งนัดครับและยิงไปถึงแปดประตูที่ดีกว่านั้นครับคือการไม่เสียเลยแม้แต่ประตูเดียวจัดว่าเป็นทีมแกร่งทั่วแผ่นได้เหมือนกันครับส่วนทางกับเจ้าบ้านเปสตันครับที่สามเกมหลังไม่ชนะใครนะครับด้วยการเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งและโดนยิงไปถึงสามประตู จริงอยู่ครับที่ Head to Head คู่นี้จะจบเจ๊ากันเป็นสัดส่วนใหญ่ แต่สำหรับบอลถ้วยครับที่วัดผลแค่แพ้ชนะเท่านั้นบอกเลยว่าฝั่งทีมเยือนเอาจริงแน่นอนครับ โดยเรทนัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางเบอร์ลี่ต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ผมแนะนำไปทีมต่อเลยครับมีโอกาสเฮรับทรัพย์แน่นอนครับ คู่ที่ สอง กับรายการ เอฟ เอ ครับคริสตัลพาเลซพบมินวอลคู่นี้เตะเวลาหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีเช่นเดียวกันครับ Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทางคริสตัลพาเลซที่ดูดีกว่านะครับด้วยการชนะมา สาม แล้วก็เสมอกัน สอง นัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันมาครับเป็นทางคริสตัลพาเลซเปิดบ้านชนะมินวอลไป ห้า ประตูต่อ สี่ ส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้ง สอง ทีมครับทางเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ครับนัดล่าสุดชนะทางแอสตันวิลล่ามา สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ฝั่งทีมเยือนมินวอลครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดชนะทางดาร์บี้มา หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ครับเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนอกจากทางชาดี้ริอัสซีดูกูเล่กับโจเอลวอร์ดสามแข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งอยู่ระหว่างพักรักษาตัวครับคาดการณ์ว่านัดนี้พวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีทางชองฟิลิเป้ โดยมีทางชองฟิลิเป้มาเตต้าออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้งานไดจิคามาดะกับจัสตินเดเวนี่ควงคู่กันสร้างสรรค์เกมลุกอยู่ด้านหลังตามสูตรครับทางฝั่งทีมเยือนมินวอลครับความพร้อมก่อนลงสนามจะไม่สามารถใช้งานอารอนคอนนอลี่ตัวลุกวัย ยี่สิบห้า ปีที่ติดคับท้ายกับต้นสังกัดเก่าไปแล้วนะครับเช่นเดียวกันกับไลอันเลโอนาร์ดแมคคาเลแลงสตาฟกับคาลัมสแกนลอนเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงหน้าเดิมที่ยังไม่หายดีนะครับคาดการณ์ว่านัดนี้ครับฝั่งทีมเยือนจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางมิไฮโลอีวานโนวิชออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายและใช้งานลุคคันเดิลรับจ็อบ playmaker คอย support อยู่ด้านหลังครับนัดนี้ครับขอหักปากกาเซียนไว้ล่วงหน้าเลยครับเพราะเชื่อว่าเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซน่าจะเปิดลังทุบและเก็บชัยชนะไปได้แบบไม่ยากเย็นครับแถมจะเป็นสกอร์ที่น่าจะขาดอีกด้วยโดยเก้านัดที่ผ่านมาครับคว้าชัยไปถึงเจ็ดหนและแพ้ไปแค่สองเท่านั้นและยิงไปถึงสิบเจ็ดประตูครับรวมถึงมีหกครั้งครับที่สามารถรักษา clean sheet ได้ด้วยจริงอยู่ครับที่นัดนี้อาจมีแวว rotation พอสมควรแต่บอกเลยว่าคุณภาพของกำลังเสริมของพวกเขาไว้ใจได้แน่นอนครับเรทนัดนี้ครับเปิดออกมาให้คริสตัลพาเลซต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า อาจจะดูสูงไปหน่อยนะครับแต่ผมมั่นใจว่านัดนี้ยิงขาดครับไม่ สองหนึ่ง ก็ สามหนึ่ง แน่นอนผมฟันธงไปทางคริสตัลพาเลซครับโดยเรทนัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางคริสตัลพาเลซต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับอาจจะสูงไปนิดนึงแต่ผมมั่นใจว่าทางคริสตัลพาเลซยิงขาดแน่นอนครับไม่ สองศูนย์ ก็ สามหนึ่ง มีโอกาสเฮรับทรัพย์ได้แน่นอนครับ ต่อกันที่คู่ที่สามกับรายการ เอฟ เอ ครับบอร์นมัธพบวูฟแฮมตันคู่นี้เตะเวลาสี่ทุ่มตรงครับคู่นี้ก็เป็นการเจอกันเองของทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับโดย Head to Head ของคู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาทางบอร์นมัธชนะไปสามครับวูฟแฮมตันชนะไปสองนัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันครับเป็นทางวูฟแฮมตันบุกไปชนะบอร์นมัธถึงถิ่นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับมาดูทางฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับทางเจ้าบ้านบอร์นมัธชนะสองแพ้สามนัดล่าสุดแพ้ทางไบรตันไปหนึ่งประตูต่อสองครับฝั่งทีมเยือนวูฟแฮมตันครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะสามแพ้สองครับนัดล่าสุดแพ้ทางฟูลแลมไปหนึ่งประตูต่อสองครับเจ้าบ้านบอร์นมัธครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามจะหมดสิทธิ์ใช้งานอิลเลียซาบันยี่ปาการหลังที่ติดโทษแบนอยู่นะครับเช่นเดียวกันกับเอเนสอูนันอดัมสมิธฮูเลียนอาราโฮ มาร์กอสเซเนซี่และไลอันคริสตี้เหล่าบรรดาแข้งเลี่ยงค้างสต็อกที่ไม่สามารถลงช่วยทีมได้แน่นอนครับคาดการณ์ว่านัดนี้ครับพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางแดเนียลเจฟบินสันออกสตาร์ทยืนหน้าล่าสกอร์และใช้เบจามินวินเตอร์เบิร์นรับจ็อบ playmaker คอย support อยู่ด้านหลังครับ ฝั่งทีมเยือนวูฟแฮมตันครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามจะไร้เงาของซาซาคาไลซิส เยสันมอสเกล่า เอนโซกอนซาเลส กอนซาโลกูเอเดส เลออนซิโวม โรดิโกโกเมส ฮวางฮีซาน และเอ็มมานูเอลอักบาดู เหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงที่อยู่ระหว่างพักรักษาตัวยกแพ็คคาดการณ์ว่านัดนี้ครับฝั่งทีมเยือนจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีทางยอร์เกนสตาร์ลาเซนออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่าย และใช้ปาโบซาลาเบีย กับชองริกเนอร์เบลกาดผนึกกำลังกันสร้างสรรค์เกมลุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับ แมตช์นี้ครับผมคาดว่าจะไม่จบใน เก้าสิบ นาทีครับ เพราะว่าฝั่งทีมเยือนวูฟช่วงนี้ฟอร์มก็กำลังมานะครับ โดยการคว้าชัย สามจากห้าหนท้ายในทุกรายการ และยิงไปถึง เจ็ด ประตู แน่นอนว่าหากไม่เจอกับคู่แข่งที่หินเกินไปพวกเขาต้านไหวอยู่ครับ ประกอบกับเจ้าถิ่นบอสมัตครับที่ช่วงนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีนัก หลังแพ้รวดสองหนท้ายในลีกครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการเปิดบ้านแพ้ให้กับคู่แข่งวันนี้มาแล้วศูนย์ประตูต่อหนึ่งอีกด้วย เชื่อว่าพวกเขาก็น่าจะหัวร้อนกันน่าดู เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเกมนี้มีโอกาสที่ทั้งสองทีมจะ rotation กันสูงมาก และแน่นอนว่าคงจะคาดหวังอะไรได้ยากกว่าเดิมขึ้นนิดหน่อย โดย rate นัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผมแนะนำให้ลองทางทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันดีกว่าครับ ในเวลาอาจจะเสมอกันจนต้องไปต่อเวลาหรือยิงจุดโทษ หรือไม่ทางวูฟอาจจะเฉือนชนะไปได้เลยครับ คู่ที่ สี่ กับรายการ เอฟ เอ คัพ แมนเชสเตอร์ซิตี้พบพีมัตคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีครับ ทั้ง สองทีมนะครับยังไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับ แมตช์นี้เป็นนัดแรก มาดูกันที่ ห้า นัดหลังสุดของทั้ง สองทีมครับ ทางเจ้าบ้านแมนซิตี้ชนะ สอง แพ้ สาม นัดล่าสุดชนะทางสเปอร์มา หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ครับ ฝั่งทีมเยือนพีมัตครับชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดเสมอกับทางคาร์ดิฟมา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ เจ้าบ้านแมนซิตี้ครับความพร้อมก่อนลงสนามจะไม่สามารถใช้งานโรดิโก เอนันเดส ออสการ์ บ๊อบ จอห์น สโตน และมานูเอล อาคานยีเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงค้างสต็อกที่อยู่ระหว่างพักรักษาตัวครับ คาดการณ์ว่านัดนี้ครับพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางโอมานมานุสออกสตาร์ทยืนหน้าล่าสกอร์ และใช้ฟิลโฟเดน เจมส์แม็กอาร์ตี้ และซาวินโยเป็นสามประสานกลางรุกคอย support อยู่ด้านหลังครับ ฝั่งทีมเยือนพีมัตครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามจะไร้เงาของโจเซฟ เอ็ดเวิร์ด เบรแดน กันโลเว มูฮัมเหม็ด ติยานี และไลอัน ฮาร์ดี้ สี่แข้งเดี้ยงหน้าเดิมซึ่งอยู่ระหว่างพักรักษาตัว คาดการณ์ว่านัดนี้ครับพวกเขาจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีทางมุสตาฟาบุนดูออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตาข่าย และใช้คัลลัมไรท์กับรามี่อันไฮควงคู่กันสร้างสรรค์เกมลุกอยู่ด้านหลังครับ นัดนี้ครับสำหรับทีมเยือนอย่างพีมัตที่แม้ว่าจะจัดเต็มแค่ไหน แต่ศักยภาพกับมาตรฐานเป็นรองอย่างชัดเจนครับ แถมฟอร์มช่วงหลังก็ค่อนข้างออกทะเลไปไกลด้วยการไม่ชนะใครมาเลย สาม หนท้ายครับด้วยการเสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นัดนี้ลำบากแน่นอนครับกับการบุกมาเยือนเจ้าถิ่นแมนซิตี้ที่กำลังหาแมตช์ปลุกใจ แม้ว่านัดนี้ครับทางแมนซิตี้จะมีการ rotation แน่นอน แต่บอกเลยว่าระดับผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นทางโอมานมานุส ฟิลโฟเดน หรืออิลคายกุนโดกัน ประสิทธิภาพดีกว่าแน่นอนครับ ฉะนั้นไม่แปลกใจเลยครับที่ rate จะเปิดออกมาค่อนข้างสูง โดย rate นัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางแมนซิตี้ต่ออยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ค่อนข้างสูงพอสมควรครับ แต่ผมมั่นใจว่าทางแมนซิตี้ยิงได้แน่นอนครับ คู่ที่ ห้า กับรายการลาลิก้าสเปนครับเรอัลเบติสพบเรอัลมาดริดคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาทีครับเจ้าบ้านเรอัลเบติสครับทีมอันดับเจ็ดของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบห้า นัดชนะ เก้า เสมอ แปด แพ้ แปด ตอนนี้มีอยู่ สามสิบห้า คะแนนฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริดครับทีมอันดับสองของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบห้า นัดชนะ สิบหก เสมอ หก แพ้ สาม ตอนนี้มีอยู่ ห้าสิบสี่ คะแนนครับ Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาทางเรอัลมาดริดชนะไปสองแล้วก็เสมอกันสามครับนัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันครับเป็นทางเรอัลมาดริดเปิดบ้านชนะไปสองประตูต่อศูนย์ครับมาดูทางฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านเรอัลเบติสครับชนะสามแพ้สองนัดล่าสุดชนะทางเกตาเฟ่ไปสองประตูต่อหนึ่งครับฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริดครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะสี่เสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดชนะทางโซเซดัดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เจ้าบ้านเรอัลเบติสครับเจอปัญหาการจัดทัพเยอะทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นทางโจวานนี่โลเซลโซ อับเดซซาบัตเอกตอเบเยลินไอเตอร์ลุยบัตยูซุสซาบาลีวิลเลียมคาวันโยและปาโบเฟอร์นันที่กอดคอกันเดี้ยงไม่สามารถลงช่วยทีมได้ครับแต่ข่าวดีครับคือจะได้ทางอันโตนี่ตัวรุกฟอร์มแรงที่เจอไล่ออกจากเกมล่าสุดอุทธรณ์ใบแดงผ่านนะครับจึงสามารถกลับมาลงช่วยทีมได้ประสานงานกันกับอิสโก้และเซฮูดโดริเกสโดยมีควนเอนันเดสปากหลักหน้าเป้าครับฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริดครับไม่มีตัวเจ็บเพิ่มเติมนะครับนอกจากทางเอแดมิลิเตาดานี่คาบาคาน ขณะที่ตัวหลักที่ได้พักจากแมตช์ที่บุกไปชนะโซเซียดัดทั้งโดริโก้เฟกลองเมนดี้รวมถึงลูก้าโมริสจะได้ลงแทนทางจูบเบลลิงแฮมประสานงานกันกับคิลเลียนเอ็มบัปเป้วินิซุสจูเนียร์น่าจะเป็นแนวรุกที่แข็งแกร่งพอสมควรเลยครับเจ้าบ้านเบติสครับฟอร์มแจ่มต่อเนื่องนะครับหลังเก็บชัยชนะติดต่อกันมาแล้วสองนัดและแพ้หนเดียวตลอดห้าเกมหลังที่ผ่านมาแต่ภาพรวมในบ้านก็ไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่ครับเมื่อชนะได้แค่หนึ่งแมตช์ตลอดหกนัดที่ผ่านมาขณะที่เรอัลมาดริดครับต้องเร่งเครื่องกันต่อไปนะครับเพื่อแข่งแย่งแชมป์กับทางบาร์ซ่าให้ได้แต่ทางฝั่งทีมเยือนเองครับฟอร์มช่วงหลังกับผลงานนอกบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเมื่อเก็บได้เพียงหนึ่งแต้มตลอดสองทริปล่าสุดที่ผ่านมาทั้งที่เป็นการออกไปเจอเอสปันยอนและโอซาซูน่าทีมที่มีมาตรฐานต่ำกว่ามากงานนี้จึงไม่ง่ายครับที่พวกเขาจะคว้าสามแต้มออกไปโดยเรทนัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางเรอัลมาดริดต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับผมแนะนำให้ไปทีมรองอย่างเจ้าบ้านเบติสดีกว่าครับเพราะว่าคู่นี้มีโอกาสจะเสมอกันมากดีไม่ดีทางเบติสครับน่าจะเฉือนชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่ง คู่ที่หกกับรายการลาลิก้าสเปนครับแอตเลติโกมาดริดพบแอตเลติกบิลเบาคู่นี้เตะเวลาตีสามตรงครับเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดครับทีมอันดับสามของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบห้านัดชนะสิบห้าเสมอแปดแพ้สองตอนนี้มีอยู่ห้าสิบสามคะแนนฝั่งทีมเยือนบิลเบาครับทีมอันดับสี่ของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบห้านัดชนะสิบสามเสมอเก้าแพ้สามตอนนี้มีอยู่สี่สิบแปดคะแนนครับ Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาทางแอตเลติโกมาดริดชนะไปสองครับทางบิลเบาชนะไปสามนัดล่าสุดที่พบกันครับเป็นทางแอตเลติโกมาดริดบุกไปชนะบิลเบาถึงถิ่นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับต่อกันที่ผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับทางเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดชนะสองเสมอสามครับนัดล่าสุดเสมอกับทางบาร์เซโลนาไปสี่ประตูต่อสี่ฝั่งทีมเยือนบิลเบาครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะสามเสมอสองนัดล่าสุดครับชนะทางบายาโดลิดไปเจ็ดประตูต่อหนึ่งเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดครับยังไม่สามารถใช้งานโกเก้กองกลางที่บาดเจ็บรวมไปถึงกองหลังอย่างเซซ่าอัสปิลิกวยตา กองหลังตัวสำรองก็ยังฟิตกลับมาไม่ได้ อย่างดีครับที่ทางปาโบบาริออสพ้นโทษแบนกลับมาลงช่วยทีมได้อีกครั้ง นอกนั้นครับด้านการจัดทัพคาดว่าน่าจะยึดเซตเดียวกันกับเกมที่เสมอบาร์เซโลนาไป สี่ ประตูต่อ สี่ ตามระบบ สี่ สี่ สอง พร้อมกับวางโรดิโกเดปอนและบาริออสคุมกลางรับ โดยมีทางฮูเลียนอันวาเลสและอองตวนกิสมันเป็นหัวหอกคู่หน้าครับ ฝั่งทีมเยือนบินเบาครับนัดนี้จะบุกมาเยือนด้วยขุมกำลังที่พร้อมแทบทุกจุด จะมีขาดไปก็แค่อันบาโลดิยาโลแนวรุกตัวสำรอง ที่เหลือครับเตรียมยึดขุมกำลังชุดเดิมจากนัดที่ถล่มทางเลยอันบายาริดไป เจ็ด ประตูต่อ หนึ่ง ตามแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ พร้อมกับวางมาโลอันซานันดี โออิฮานซานเกต อินยากิวิลเลียม และนิโกวิลเลียม ที่กดไปคนละหนึ่งประตูจากนัดที่ผ่านมา ขณะที่อีกหนึ่งหน้าเป้าอย่างกอกากูลูเซตาที่เปลี่ยนลงมายิงไปหนึ่งประตูเกมนี้คาดว่าจะนั่งสำรองไปก่อนครับ ทั้งสองทีมฟอร์มดูดีทั้งคู่นะครับ ไม่แพ้ใครมาหลายนัดติดต่อกัน แต่ว่าช่วงหลังครับทางแอตเลติโกมาดริดหลุดเสมอเยอะไปหน่อยนะครับ โดยการเสมอ สาม จาก ห้า เกมในลีกที่ผ่านมา แถมเก็บชัยชนะไปได้แค่ สอง ครั้ง แถมเก็บชัยชนะไปได้แค่ สอง ครั้งตลอด หก นัดล่าสุดที่ผ่านมาด้วยครับ รวมถึงแมตช์เหย้าล่าสุดก็ทำได้แค่เสมอกับทางเซลตาไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ประกอบกับเพิ่งผ่านเกมเดือดกับบาร์ซ่าเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ อาจจะโดนความอ่อนล้าถาโถมเอาได้ ผิดกับทางบินเบาครับที่ได้พักมา เจ็ด วันเต็ม อีกทั้งไร้พ่ายในลาลิก้ามา สิบหก นัดติดต่อกันแล้ว แบ่งเป็นการไม่แพ้นอกรังถึง แปด ทริปติดต่อกัน แต่ก็ติดเสมอเยอะนะครับด้วยการเสมอ ห้า ชนะ สาม โดยเรทนัดนี้ครับ เปิดออกมาให้ทางเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ครับ แต่ด้วยฟอร์มที่ไม่ค่อยชัวร์เอาแน่เอานอนไม่ได้ในช่วงนี้นะครับ ผมแนะนำไปทีมรองดีกว่าครับ เพราะว่าคู่นี้มีโอกาสจะจบเสมอกันสูง ดีไม่ดีทางบินเบาน่าจะมีทีเด็ดครับพลิกกลับมาชนะได้ คู่นี้ผมแนะนำให้ลองทางบินเบานะครับ มีโอกาสเฮรับทรัพย์ได้มากกว่า คู่ที่ เจ็ด กับรายการเซเรียอาครับ อาตาลันตาพบเวเนเซีย คู่นี้เตะเวลา สามทุ่มตรง เจ้าบ้านอาตาลันตาครับทีมอันดับ สาม ของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบหก นัด ชนะ สิบหก เสมอ หก แพ้ สี่ ตอนนี้มีอยู่ ห้าสิบสี่ คะแนน ฝั่งทีมเยือนเวเนเซียครับทีมอันดับ สิบเก้า ของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบหก นัด ชนะ สาม เสมอ แปด แพ้ สิบห้า ตอนนี้มีอยู่เพียง สิบเจ็ด คะแนนเท่านั้น Head to Head คู่นี้ครับ สี่ นัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทางอาตาลันตานะครับที่ดูดีกว่าด้วยการชนะมาทั้ง สี่ นัด นัดล่าสุดครับเป็นทางอาตาลันตาบุกไปชนะเวเนเซีย สอง ประตูต่อ ศูนย์ ต่อกันที่ผลงาน ห้า นัดล่าสุดของทั้ง สอง ทีมครับ ทางเจ้าบ้านอาตาลันตาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สอง นัดล่าสุดชนะทางเอมโปลีไป ห้า ประตูต่อ ศูนย์ ครับ ฝั่งทีมเยือนเวเนเซียครับ ห้า นัดล่าสุดที่ผ่านมาเสมอ สอง แพ้ สาม นัดล่าสุดครับเสมอกับทางลาซิโอมา ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ เจ้าบ้านอาตาลันตาครับผลงานในลีกช่วงหลังทำได้ดีนะครับเพราะว่าไม่แพ้มา ห้า นัดติดต่อกันแล้ว ส่วนสภาพความพร้อมก่อนเริ่มเกมครับส่วนสภาพความพร้อมก่อนลงสนามครับลิตัวเจ็บก็ยังคงมีแต่หน้าเดิมๆทั้งหมด ขณะที่เบลาชิมิตตี้กองหลังที่เจ็บข้อเท้าเกมล่าสุดก็สามารถกลับมาลงซ้อมได้แล้ว และคาดการณ์ว่าน่าจะพร้อมลงสนามในเกมนี้ ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สาม สี่ สาม โดยแดนกลางจะวางมาแทนเดอลูมคอยปั้นเกม support สามประสานในแดนหน้าอย่างอเดโมล่าลุกแมน ชานเดอร์แคเตเลเล่และมาเตโอเลเตกีดาวซันโวประจำทีมที่ลงล่าตะข่ายในเกมนี้ครับ ฝั่งทีมเยือนเวเนเซียครับผลงานในลีกย่ำแย่นะครับไม่ชนะกันมา เก้า นัดติดต่อกันเข้าไปแล้ว ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ครับตัวเจ็บก็ยังคงเป็นหน้าเดิมๆทั้งหมดครับด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สาม ห้ ห้าสอง โดยแดนกลางจะวางฮันนิโคลุกซี่กับกีเก้เปเรสคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนสองหัวหอกในแดนหน้าที่นำโดยเกตาโนและมิโก้มาลิสจับคู่กันล่าตะข่ายในเกมนี้ครับเจ้าถิ่นอตาลันตาครับพวกเขากำลังโชว์ฟอร์มโหดในลีกนะครับโดยการไม่แพ้ใครมาห้านัดติดต่อกันถึงแม้ว่าทางเกมเหย้าจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่วันนี้ต้องเจอกับเวเนเซียทีมโซนท้ายตารางดูทรงแล้วเจ้าบ้านเป็นต่ออย่างมากครับเพราะว่าทีมเยือนมีผลงานที่ย่ำแย่สุดครับไม่ชนะใครมาเก้านัดติดต่อกันโดยเลทนัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบสองแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีกว่าครับเพราะมองว่าอาตาลันตานั้นแข็งแกร่งกว่าเฉียบคมกว่าโดยเกมนี้ครับต้องมาเจอกับคู่แข่งท้ายตารางที่มีผลงานย่ำแย่มากๆผมมั่นใจว่าทางอาตาลันตาจะเปิดเกมลุกไล่ขยี้ได้อย่างแน่นอนดังนั้นอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับมีโอกาสเฮรับทรัพย์ได้มากกว่า ต่อกันที่คู่ที่แปดครับบิ๊กแมตช์ของรายการเซเรียอานาโปลีพบอินเตอร์มิลานคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนตรงครับเจ้าบ้านนาโปลีครับทีมอันดับสองของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบหกนัดชนะสิบเจ็ดเสมอห้าแพ้สี่ตอนนี้มีอยู่ห้าสิบหกคะแนนฝั่งทีมเยือนอินเตอร์มิลานครับทีมอันดับหนึ่งของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบหกนัดชนะสิบเจ็ดเสมอหกแพ้สามตอนนี้มีอยู่ห้าสิบเจ็ดคะแนนครับ Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาทางนาโปลีชนะไปหนึ่งเสมอกันสองแล้วก็ทางอินเตอร์มิลานชนะมาสองครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับเป็นทางอินเตอร์มิลานเปิดบ้านเสมอกับนาโปลีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งผลงานห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับทางเจ้าบ้านนาโปลีชนะหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับแพ้ทางโคโมไปหนึ่งประตูต่อสองฝั่งทีมเยือนอินเตอร์มิลานครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะสามแพ้สองนัดล่าสุดชนะทางลาซิโอไปสองประตูต่อศูนย์ครับ เจ้าถิ่นนาโปลีครับผลงานในลีกช่วงหลังค่อนข้างแย่นะครับด้วยการไม่ชนะใครมาสี่นัดติดต่อกันเพราะว่าช่วงหลังเจ้าบ้านติดเสมอไปเป็นส่วนใหญ่ครับแถมเกมล่าสุดยังพลาดท่าแพ้ทางโคโมไปหนึ่งประตูต่อสองด้วยส่วนสภาพความพร้อมครับตัวเจ็บก็มีแต่หน้าเดิมๆและก็ยังมีรอเช็คความฟิตของฟองอองกิซ่ากองกลางก่อนเกมอีกหนึ่งรายด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สาม ห้า สอง โดยแดนกลางจะวางสตานิสลาฟกับสกอตแม็กโทมิเนคอยปั้นเกมร่วมกันขณะที่สองหัวหอกในแดนหน้าจะใช้งานโรเมลูลูกากูกับจาโคโมที่ลงล่าสกอร์ร่วมกันครับฝั่งทีมเยือนงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับผลงานในลีกช่วงหลังย่ำแย่นะครับเพราะว่าห้าเกมท้ายคว้าชัยชนะไปได้แค่สองนัดเท่านั้นแต่ข่าวดีครับคือพวกเขาเพิ่งผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศในศึกโคปาอิตาลีเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ครับตัวเจ็บก็ยังคงเป็นหน้าเดิมๆนะครับแถมยังต้องมาเสียมาสเตโอดาเมียนเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งราย ส่วนทางมาคุสตูรามครับกองหน้าตัวเก่งก็หายเจ็บกลับมาฟิตพร้อมช่วยทีมได้ ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สาม ห้า สอง โดยแดนกลางจะวางนิโคโลบาเรล่าฮาคานซันฮาโนลูและเฮลิกมาติคายานคอยปั้นเกมร่วมกัน support สองหัวหอกในแดนหน้าอย่างเลาตาโลมาติเนสและมาคุสตูรามที่ลงล่าสกอร์ในเกมนี้ครับ นัดนี้เป็นบิ๊กแมตช์ของทางเซเรียอานะครับที่จะมีผลชี้วัดต่ออันดับจ่าฝูงได้โดยผมจะเริ่มที่เจ้าถิ่นนาโปลีครับแม้ว่าช่วงหลังผลงานในลีกจะย่ำแย่เอามากๆนะครับแต่ถ้าดูเฉพาะฟอร์มเกมเหย้าต้องบอกเลยว่าพวกเขาทำผลงานได้ดีมากด้วยการไม่แพ้มาสี่นัดติดต่อกันขณะที่ทีมเยือนอินเตอร์มิลานครับผลงานนอกบ้านช่วงหลังไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าไม่ชนะมาสามนัดติดต่อกันแล้วโดยเลทนัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อปอปอ ผมแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองเจ้าบ้านดีกว่าครับเพราะมองว่าทางนาโปลีเล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งเกมนี้น่าจะสู้กับทางอินเตอร์มิลานได้อย่างสนุกสูสีแน่นอนแถม Head to Head คู่นี้ครับสองครั้งล่าสุดที่เจอกันมาก็เสมอกันไปทั้งสองนัดดังนั้นเกมนี้ก็มีโอกาสจบเสมอสูงเช่นเดียวกันครับอยู่รองนาโปลีมีโอกาสเฮรับทรัพย์ได้มากกว่าครับ คู่ที่เก้ากับรายการบุนเดสลีกาครับไลซิกพบไมน์คู่นี้เตะเวลาสามทุ่มครึ่งครับเจ้าบ้านไลซิกครับทีมอันดับหกของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบสามนัดชนะสิบเสมอแปดแพ้ห้าตอนนี้มีอยู่สามสิบแปดคะแนนฝั่งทีมเยือนไมน์ศูนย์ห้าครับทีมอันดับห้าของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบสามนัดชนะสิบเอ็ดเสมอห้าแพ้เจ็ดตอนนี้มีอยู่สามสิบแปดคะแนนเช่นเดียวกันครับ Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับทางไลซิกชนะไปหนึ่งเสมอกันสองแล้วก็ทางไมน์ชนะไปสองครับโดยนัดล่าสุดที่พบกันครับเป็นทางไลซิกบุกไปชนะไมน์มาถึงถิ่นสองประตูต่อศูนย์ ต่อกันที่ผลงานห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับทางเจ้าบ้านไลซิกครับชนะสองเสมอสามนัดล่าสุดชนะทางโวลฟสบวกไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ฝั่งทีมเยือนไมน์ครับผลงานห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะสามเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับชนะทางซังเปาลีมาสองประตูต่อศูนย์เจ้าบ้านไลซิกครับกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งเข้ารอบบอลถ้วยมาได้แบบหืดจับพอสมควรเลยครับส่วนผลงานในลีกครับก็ยังไม่กระเตื้องเท่าที่ควรนะครับหนักไปทางเสมอซะเป็นส่วนใหญ่ที่แย่ไปกว่านั้นครับวันนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานคริสตอฟบอมการ์เนอร์ปีกตัวเก่าวัยสามสิบสี่ปีที่นัดล่าสุดครับพี่แกได้ใบเหลืองเพิ่มมาเป็นหนึ่งใบทำให้เขาสะสมใบเหลืองครบโควต้าไม่สามารถลงช่วยทีมได้ครับคาดการณ์ว่านัดนี้น่าจะส่งทางเควินคัมเพิลลงมาเล่นแทนขณะที่สองเกมรุกดูโอเจ้าเก่าหน้าเดิมอย่างเบนยามินเซสโกและลูอิสโอเบนดาที่ทั้งคู่ยิงประตูรวมกันไปถึงสิบเจ็ดประตูจะลงล่าสกอร์อีกตามเคยครับฝั่งทีมเยือนไมน์ศูนย์ห้าครับกลับมาทำผลงานได้สวยหรูอีกครั้งหนึ่งด้วยการคว้าชัยมาสองนัดติดต่อกันแต่สภาพความพร้อมก่อนเริ่มเกมวันนี้มีข่าวร้ายให้กวนใจนิดหน่อยครับเพราะว่าจะไม่สามารถใช้งานโดมินิกคอร์กองหลังที่สะสมใบเหลืองครบโควต้ากับฟิลิปเอมเวเน่วิงแบ็กซ้ายที่เจ็บข้อเท้าน่าจะต้องรอเช็คความฟิตก่อนครับถ้าเจ้าตัวลงไม่ไหวคาดการว่าน่าจะส่งอันเดียสฮันเซ่กับซิลวาวิทเมอร์จะได้มีโอกาสลงทำหน้าที่แทนส่วนทางด้านเกมรุกครับคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นโยนาตานบูคาร์ดดาวซันโวของทีมน่าจะลงเป็นเดอะแบกตามเคยครับต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ทางไมน์ศูนย์ห้าทำผลงานได้ดีอย่างชัดเจนครับด้วยการคว้าชัยมาสองนัดติดต่อกันโดยที่ยิงไปสี่ประตูแล้วก็ไม่เสียแม้แต่ประตูเดียวเลยครับจึงมองว่าเกมนี้น่าจะสานผลงานที่ดีต่อไปแม้ว่าจะไปเป็นทีมเยือนก็ตามจึงมองว่าเกมนี้พร้อมสานผลงานที่ดีต่อไปแม้ว่าจะออกไปเยือนก็ตามแตกต่างกับทางไลซิกครับที่ชั่วโมงนี้ดูผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะถ้าแค่นับในเกมลีกอย่างเดียวพวกเขาเสมอห้าจากหกเกมท้ายเลยครับโดยเรทนัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางเจ้าบ้านไลซิกต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ผมแนะนำไปทีมรองดีกว่าครับเพราะว่าดูแล้วมีโอกาสเสมอกันสูงหรือไม่ดีทางไมน์ศูนย์ห้าน่าจะพลิกชนะไปได้ด้วยครับ ต่อกันที่คู่สุดท้ายครับกับรายการบุนเดสลีกาแฟรงก์เฟิร์ตพบเลเวอร์คูเซ่นคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีครับเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตครับที่อันดับสามของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบสามนัดชนะสิบสองเสมอหกแพ้ห้าตอนนี้มีอยู่สี่สิบสองคะแนนฝั่งทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นครับทีมอันดับสองของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบสามนัดชนะสิบสี่เสมอแปดแพ้หนึ่งตอนนี้มีอยู่ห้าสิบคะแนน Head to Head คู่นี้ครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทางเลเวอร์คูเซ่นดูดีกว่านะครับด้วยการชนะสี่แล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตชนะไปหนึ่งครับนัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันครับเป็นทางเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเฉือนชนะแฟรงก์เฟิร์ตไปสองประตูต่อหนึ่งครับ ต่อกันที่ผลงาน ห้า นัดล่าสุดของทั้ง สอง ทีมครับ ทางเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สอง นัดล่าสุดแพ้ทางบาเยิร์นมิวนิกไปศูนย์ประตูต่อ สี่ ครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นครับ ห้า นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะ สอง เสมอ สาม นัดล่าสุดชนะทางโฮลชไตน์เคียนไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ เจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตครับ นัดล่าสุดเพิ่งจะเสียสถิติไร้พ่ายในรอบ สี่ นัดด้วยน้ำมือของจ่าฝูง แถมพ่วงมาด้วยข่าวร้ายครับ เพราะว่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานตูต้า แนวรับชาวบราซิเลียนที่สะสมใบเหลืองครบโควต้า ส่งผลให้นัดนี้ครับการจัดทัพคาดว่าน่าจะถอยทางเอนนาดี้คอลินที่เกมล่าสุดเล่นเป็นวิงแบ็กขวา น่าจะลงมายืนเป็นเซนเตอร์แทน เท่ากับว่าทางอันกาคานอฟที่ปกติเล่นเป็นวิงแบ็กซ้ายจะต้องมายืนแทนเขา ส่วนจุดที่โหว่อยู่ครับน่าจะเติมทางนาธานบาวลงมาทำหน้าที่แทน ขณะที่เกมรุกก็ยังเป็นเจ้าเก่าหน้าเดิมครับ อย่างอูโก้เคคิติเก้ดาวซันโวของทีมที่ยิงไป สิบสอง ประตู จะมารับหน้าที่จบสกอร์ในเกมนี้ครับ ฝั่งทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นครับ น่าจะพอเรียกความมั่นใจกลับมาได้เยอะครับ หลังจากที่นัดล่าสุดพวกเขาปลดล็อกคว้าชัยชนะหนแรกในรอบ สาม เกมมาได้ แต่ข่าวร้ายที่ตามมาครับคือจะไม่สามารถใช้งานปิเอโลอินคาปีกองหลังตัวเก่งที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบโควต้าทำให้วันนี้ครับทางเอโมโซมีลุ้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงมากที่สุด อย่างไรก็ตามก็พอมีข่าวดีอยู่บ้างครับ เพราะทางอาร์มินอัตลี่อีกหนึ่งตัวรุกทีเด็ดสลัดคราบเลี่ยงหายเจ็บ กลับมาเล่นในเกมล่าสุดและยิงประตูไปได้ทันที นัดนี้น่าจะได้รับโอกาสกลับมาลงเป็นตัวจริงเช่นเดียวกันครับ รวมถึงวิกเตอร์โบนิเฟสหัวหอกตัวแรงที่นัดล่าสุดนั่งเป็นสำรอง นัดนี้มีโอกาสลุ้นทวงตำแหน่งตัวจริงเช่นเดียวกันครับ เดือดแน่นอนครับสำหรับคู่นี้เพราะเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่อาจจะตัดสินแชมป์ไกลๆได้เลยครับ โดยขอเริ่มฝั่งเลเวอร์คูเซ่นผู้มาเยือนก่อนครับ ต้องบอกว่านัดนี้ไม่มีอะไรต้องคิดเยอะครับ นอกจากเก็บ สาม แต้มให้ได้เท่านั้น เพราะว่าในการลุ้นแชมป์ตอนนี้ตามหลังจ่าฝูงถึง แปด แต้ม ขณะที่เจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตครับ นัดล่าสุดเพิ่งจะโดนจ่าฝูงไล่ขยี้มาแบบขาดลอย แย่ไปกว่านั้นครับ คือทีมต้องสังเวยกองหลังคนสำคัญ ที่ติดโทษแบนไปทำให้เกมรับวันนี้มีช่องโหว่อย่างแน่นอนครับ โดยเรทนัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางเลเวอร์คูเซ่นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผมแนะนำไปทีมต่อดีกว่าครับ เพราะว่าเลเวอร์คูเซ่นครับเป็นทีมที่เล่นเกมรุกเก่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว รวมถึงตัวหลักกองหลังก็อยู่กันครบครับ ดูแล้วมีโอกาสเก็บ สาม คะแนนไปได้มากกว่า ผมแนะนำต่อเลเวอร์คูเซ่นในเงื่อนไข ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ มีโอกาสเฮรับทรัพย์ได้แน่นอน และนี่คือทั้งหมด สิบ คู่จัดเต็มที่เราเตรียมมาให้กับทุกท่านในวันนี้ครับ ชอบก็จัดไม่ชอบปล่อยผ่านได้ครับ เดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันอีกครั้งหนึ่ง คู่ระหว่างเปสตันกับเบอร์ลี่ผมต่อเบอร์ลี่ คริสตัลพาเลซกับมินวอลต่อคริสตัลพาเลซ บอร์นมัธกับวูฟแฮมตันลองวูฟแฮมตัน แมนซิตี้กับพีมัสผมต่อแมนซิตี้ เลอันเบติสกับเลอันมาดริดผมลองเลอันเบติส แอตเลติโกมาดริดกับแอตเลติกบินเบาผมลองทางบินเบาครับ อาตาลันตากับเวเนเซียผมต่ออาตาลันตา นาโปลีกับอินเตอร์มิลานครับผมลองนาโปลี ไลซิกกับไมล์ศูนย์ห้าผมลองไมล์ครับ และคู่สุดท้ายครับแฟรงก์เฟิร์ตกับเลเวอร์คูเซ่นผมต่อเลเวอร์คูเซ่นครับ และสำหรับท่านที่คิดว่ายังไม่หนำใจนะครับยังอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ทักมาสอบถามเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับเราได้ครับ กิจกรรมแน่นๆของรางวัลจัดหนัก ผมรับประกันว่าคุ้มแน่นอน ก่อนจากกันวันนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ชอบข้อมูล อย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม ร่วมคอมเมนต์พูดคุยทายผลสกอร์กันได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน แล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณครับ